นี่เนาะมันมเฮาสําเร็จลเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาผันมันเนาะันมันต้นนีน่มันเฮาันากน็อยู่นั่นน่ะอยู่ัน,น่ พันเราเนาะเอามาพันเราเนาะผมมีรถปั่นเนาะวนาผักเนาะเดี๋ยวเราก็วืด๊ดก,กำลังคนเนาะคนไปตากเนาะ ลานคนเนาะคนวิตาขนผูพันวันน,น,นนี้เนาะ นัก,นกนามมทากบบบน,นมนีมบีเาจะเผนมันจะตา 白鹿。Bye, ขนมันไปตากนูน บนตาบนตามันเนาะตาอยู่าบานเนาะมื่อม้ันบอก้ัดอันนี้มันเตะไรได้ัปูนั่นน่ะนี่ใครกัดตากากหมดลอันโกมันงนะ ມັນບົນຕັກມັນເນາະຕັກຢູ່ນັ້ນບັກທ ມັນຝັນຍງບນລ້ວມຕ เบิ่งการพักมันเนาะบ่ใสบ่ตรงใส่รถใส่คนเนาะเห็นงานคนล้วนๆคั่พักทั้งคนไปต้าเนาะ

ป็นที่เห็มหอยเนาะสิคนไปตาຕเบัดนี้ตากแดด มามา no สนับปาปังโอ้ยอันนี่ล่ะ นี่เนาะมันเฮาสำเร็จเลยเนาะตากฝากตากไว้เลยเนาะกระได้หน่อยหนึ่งเนาะขุดบุทันเครื่องเครื่องสวนเนาะเลยเฮากลัเนาะหอยยานมันเน่าเนาะเฮาเลยมาฝากตากก่อนเนาะเฮาบุบุมีรถมาปั่นเนาะเราฟักตากเอากะบุทันกุัวได้เครื่องสวนสำเนา นนี่เไปสิประมาณนี้เลยเนาะนีะ่ถ่ายให้เบิง่งเนาะตอนตากเนาะตอนแลวเลยมันตนนุนประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเบิบ่งเนาะ